คุณเคยไหมคะ ถ้าคุณพูดว่ายาก หรือพูดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ถ้าคุณสังเกตตัวเองดีๆค่ะ เวลาที่คุณพูดอะไรว่ายากหรือแบบว่าฉันทำไม่ได้มันยากเกินไปนะนี่ ร่างกายของคุณ ถ้าคุณสังเกตมันนะคะ ร่างกายของคุณอ่ะ มันก็จะทำอะไรที่แบบเออเออหรือว่าคือทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆที่เหมือนให้มันเชื่อมกับคำพูดของเรา เพราะเราได้สั่งจิตตัวเองไปแล้วว่าเราทำไม่ได้ว่ามันยาก แต่ถ้าคุณพูดว่าง่าย คุณเชื่อไหมคะว่าสมองของคุณ ร่างกายของคุณมันก็จะพยายามทำอะไรทุกอย่างให้มันง่ายกับสิ่งที่คุณพูดออกไป ฉะนั้นคำพูดสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่คุณพูดอะไรกับตัวเอง หรือคิดอะไรกับตัวเองซ้ำๆหรือคิดถึงเรื่องใดซ้ำๆอ่ะ มันคือการที่คุณเริ่มโปรแกรมจิตใต้สำนึก มันคือการที่คุณเริ่มสร้างเส้นรอยหยักให้กับสมอง ต่อให้เราเป็นคนที่รวยมาก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง จิตของเรามันแปลกมากเลย บางทีมันจะชอบหาปัญหามาให้เรา มันชอบหาเรื่องกลุ้มใจ หาความกังวล หาความสงสัยนั่นนี่ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ควบคุมจิตของคุณไม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะเป็นเจ้านายของจิตของคุณได้ค่ะ ชีวิตคุณก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ คือเหมือนกราฟหุ้นที่แบบอย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าคุณสามารถที่จะเป็นเจ้านายของจิตของคุณ เป็นเจ้านายแห่งจิตได้ ชีวิตคุณจะเหมือนปลดล็อกทุกอย่าง เพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมจิต ควบคุมความคิดของตัวเองได้ ฉะนั้นถ้าใครที่อยากควบคุมจิต และเป็นเจ้านายแห่งจิตนะคะ ก็มาเจอกันในคอร์ส เจ้านายแห่งจิต เปลี่ยนชีวิตพลิกชะตาด้วยจิตที่มั่งคั่ง